ากระจุดด่างดำจะเป็นเซรั่มเด้อทุกคนไผก็ถามเนาะแบบหลายคนก็ว่าอุ้ยแบบว่า ทาแล้วอยากให้อาหน้าดีไวหยังต่างๆเนาะแม่ค้าก็แนะนำไปบอกว่า ตัวนี้มันจะเป็นครีมบำรุงฝ้ากระจุดด่างดำเด้อเพราะว่ามันจะคอยหางจายไป ผู้ใดที่ว่ามักไวๆอิหยังต่างๆหั้นนะแม่นจะบวกครีมมีสามเพราะว่าแม่ค้าก็ ลองมาร้อยแปดกับครีมเลยนะทุกคนแบบว่า แบบบ่ฮู้สิว่าเฮ็ดหยังหน้าเราจนพังจนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันแบบ มันพังไปหมดทุกอย่างนะแบบเราจนได้มาได้มาเฮ็ดครีมตัวเองได้มาลองเบิ่งหั้นนะนี่ผู้ใดหน้าแห้งหน้าหยังก็เอาหางแขไปทาใส่เด้อแหน่จักหน่อยเราทาใส่เนาะหลังจากที่เราทาหางแขแล้ว มันก็จะซึมเข้าไวเด้อทุกคนเด้อแล้วเราก็มาทาครีมปัวฝ้ากระจุดด่างดำเราลงเลยนะจ๊ะ อืม แม่ค้าใส่สามอย่างนี่เด้อตอนอ่าตอนกลางคืนเนาะทุกคน แต่ว่า กลางเว็นมีแต่แม่ค้าเติมใส่กันแดดใส่จักหน่อยนะ เพื่อให้มันอันนั้น ปกปิดเพื่อบ่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำอีกเพราะว่าจำพวกแบบว่าเราถ้าเราบ่ใส่กันดอกกันแดดหั้นนะมันก็บ่ บ่สามารถที่จะป้องกันได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นครีมบำรุง เป็นหยังเราจึงให้อยากให้ใส่กันแดดก็คือกับการที่ว่าเราต้องได้ทากันแดดนำแล้วก็มันก็ปกปิดเรานำเพื่อบ่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำเราได้ง่าย ตัวนี้ค่ะ มันก็ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราแล้วการเราก็บำรุงรักษาเอาเนาะหลังจากที่ว่า เราทาแล้วเราก็จบใส่ก็จบเลยเนาะทุกคนใส่สามอย่างอยู่แล้ว แต่ทุกคนหลายคนที่ว่าโอ้ข้อยอยากใส่ครีมอื่นมาปนอีหยังบ่แม่ค้าจะบ่แนะแนะนำเลยเด้อว่าต้องใส่ครีมอื่นปนเพราะว่าเป็นหยัง มันเราบ่รู้ว่าครีมนั้นมันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดหั้นนะถ้าว่าลูกค้าอยากใช้ก็ใช้แต่ว่าเกิดอาการแพ้คันอิหยังทุกอย่าง อย่าติแม่ค้าเด้อ <laughs> ว่าแม่ค้าแนะนำไปจั่งซั้น